ด้วยสาเหตุการไร้หลักประกันทางด้านความมั่นคงที่แน่นอนส่งผลให้ทำให้ทั้งกัมพูชาและลาวอาจจะหันไปหาผู้เล่นอื่นทางด้านความมั่นคงเป็นต้นว่ารัสเซียที่ถือเป็นชาติยักษ์ใหญ่ทางด้านการทหารและการส่งออกอาวุธของโลกถือเป็นคู่ปรับของสหรัฐและจีนในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศอาจก้าวเข้ามาเปิดการขายอาวุธล้ำสมัยเป็นต้นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกล S-400 มิสไซล์อิสคันเดอร์และโดรนทางทหารชื่อดังซาเอ็ด136เพื่อเพิ่มความสามารถทางการทหารของตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองจากไทยซึ่งเป็นชาติที่ใหญ่กว่ามีความมั่งคั่งมากกว่าและมียุทโธปกรณ์ทางทหารป้องกันประเทศที่เหนือกว่ากัมพูชาและลาว ไทยระวังโดรนรัสเซียติดอาวุธในคลังแสงกัมพูชาขีปนาวุธ35ลูกโดรน381ลำถล่มทั่วยูเครน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนที่ผ่านมา3ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยแหละครับรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อยูเครนรวม416ครั้งนะครับซึ่งมีการใช้โดรน381ลำและก็ขีปนาวุธอีก35ลูกเป้าหมายในการโจมตีเมื่อคืนนี่แหละครับเน้นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญด้านพลังงานในเขตคาคีฟโพตาวานะครับรวมถึงซูมีดานิโปรเปตอฟนะครับโอเดซารวมถึงกรุงเคียฟท่านผู้ฟังครับผลกระทบหลักๆมันจะไปเกิดขึ้นที่เมืองอุตสาหกรรมทางทหารโพลตาวาซึ่งโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานมันได้รับความเสียหายจากการโจมตีแบบผสมผสานอย่างหนักเศษซากยังสร้างความเสียหายให้กับบ้านพักส่วนตัวโดยเฉพาะในตัวเมืองโพลตาวาเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่มีผู้อยู่อาศัยได้รับบาดเจ็บก็ตามโรงเรียนบางแห่งต้องหยุดทำการอาจต้องเรียนทางไกลนะครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากโครงสร้างพื้นฐานรัสเซียหันเน้นโจมตีโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นเมื่อวานก็มีการโจมตีหัวรถจักรหัวขบวนรถไฟซึ่งก็เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรัสเซียตอนนี้ดูเหมือนเน้นการโจมตีภูมิภาคด้านตะวันออกมากขึ้นโดยเฉพาะโครงสร้างพลังงานโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างโลจิสติกทางรถไฟขบวนรถไฟนี่นะครับมันกลายเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีโดรนซาเอ็ดทั้งแบบธรรมดาและแบบใช้จรวดแบบเครื่องยนต์เจ็ตนี่แหละครับหลายสิบลำรวมถึงขีปนาวุธล่อน KH-59 นี่นะครับ อิสคันเดอร์ M อิสคันเดอร์ K ถูกใช้ในการโจมตีอย่างหนักเมื่อคืน สิ่งที่เป็นน่าสังเกตเมื่อคืนไม่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นตู 95 หรือว่าตู 160 นั่นหมายความว่ารัสเซียกำลังทดสอบอะไรบางอย่างในการโจมตีโดยไม่อาศัยเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ ใช้การโจมตีด้วยโดรนและก็ขีปนาวุธล้วนๆในการโจมตี แหล่งข่าวระบุนะครับว่าเป้าหมายของโดรนเหล่านี้มันจะโจมตีเน้นโครงสร้างพลังงานและก๊าซเนี่ยครับสถานการณ์มันคล้ายๆกับปี 2022 ที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและก๊าซในภาคตะวันออกของยูเครนถูกโจมตีอย่างหนักเช่นกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับรัสเซียหันมาเน้นโจมตีโครงสร้างพลังงานมากขึ้น โดยเฉพาะขบวนรถไฟมันกำลังตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอย่างหนักท่านผู้ฟังครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากลายเป็นว่ายูเครนอยู่ภายใต้การโจมตีและดูเหมือนมันหนักๆอยู่ราวๆช่วง 2 ชั่วโมงก่อนฟ้าสางนี่แหละครับ รัสเซียมีการใช้ Iskander M Iskander K ซึ่งดูเหมือนเป็นรุ่นที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุด ความสามารถของ Iskander M Iskander K ที่เราทำคลิปรายงานไปเมื่อเช้านี่แหละครับ มันมีความสามารถในการหลบหลีกนะครับขีปนาวุธของทางฝั่งอเมริกานาโต้ได้ โดยเฉพาะการ Iskander M นี่แหละครับที่มันจะตกลงมาด้วยแนวดิ่งพิเศษนี่แหละครับมันจะทำให้การสกัดกั้นทำได้ยาก รวมถึง Iskander K ที่มันจะใช้ในการบินร่อนในระดับที่ต่ำมากนี่แหละครับมันทำให้การสกัดกั้นทำได้ยาก อันนี้ก็คือความสามารถที่รัสเซียพัฒนามากขึ้น มันทำให้การสกัดกั้นจาก Patriot PAC 2 PAC 3นี่แหละครับมันไม่สามารถทำได้เต็มประสิทธิภาพ ดูเหมือนเมื่อเช้าเราทำรายงานนะครับว่าประสิทธิภาพในการสกัดกั้นมันลดลงเหลือเพียง 6% เท่านั้นเอง ในเรื่องของการสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกล รวมถึงขีปนาวุธล่อนทั้ง Iskander M Iskander K ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์การโจมตีโครงสร้างพลังงานพื้นฐานที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับโดรนรัสเซียได้ไปโจมตีสถานีรถไฟย่อยในเมืองสวาวูดิสนี่แหละครับมันทำให้ไฟฟ้าดับในเมือง ข้างเคียงนะครับทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิลนี่แหละครับต้องหยุดชะงักชั่วคราวทำให้ประชาชนกว่า 300,000 คนในเมืองเชอร์นิฮิฟนี่แหละครับที่อยู่รอบๆโรงไฟฟ้านั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ รัสเซียพยายามทำลายโครงสร้างพื้นฐานทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟถนนหรือว่าพลังงานนี่แหละครับมีการเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรที่เข้มงวดมากขึ้น รวมถึงพยายามในการสกัดกั้นการจัดหาส่วนประกอบสำคัญในการผลิตจากต่างประเทศนี่แหละครับในการมาผลิตโดรนต่างๆ เหล่านี้ สิ่งสำคัญการโจมตีโรงงานผลิตอุปกรณ์หรือว่าโดรนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยครับยังเป็นความต้องการของยูเครนแต่ยังไม่สามารถประสบผลสำเร็จเพราะว่าการโจมตีด้วยโดรนที่มันบรรทุกหัวระเบิดได้ปริมาณไม่มากนี่เลยครับ 10-20 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นการโจมตีทุกครั้งมันจึงไม่ก่อความเสียหาย แต่ถ้าเผื่อได้รับการจัดหาโทมาฮอคสักลูกนี่แหละครับหรือว่าเทารัสจากรัสเซียจากเยอรมันสักลูกนี่แหละครับมันอาจจะทำให้ความเสียหายมันมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นการโจมตีโรงงานผลิต อาลาบูก้าโรงงานผลิตโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับมันกลายเป็นเป้าหมายสำคัญและรัสเซียก็มีการปกป้องป้องกันอย่างหนักเพราะว่าโรงงานโดรนซาเอ็ดกลายเป็นยุทธปัจจัยสำคัญในการทำสงครามของรัสเซียไปแล้วนะครับในสงครามปี 2025 ท่านผู้ฟังครับการโจมตีเมื่อคืนนี้ดูเหมือนรัสเซียพยายามทดสอบอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจจะคาบเกี่ยวไปถึงการโจมตีถ้าเกิดจะเกิดขึ้นกับยุโรปนี่แหละครับชาติใดชาติหนึ่งอาจจะไม่มีการใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ในการโจมตีเพราะว่ามันอาจจะไปอยู่ใกล้รัศมีขีปนาวุธของทางฝั่งชาตินาโตเพราะฉะนั้นการโจมตีอาจจะใช้โดรนนี่แหละครับพิสัยไกลโดรนซาเอ็ดรวมถึงขีปนาวุธนี่แหละครับที่มันสามารถไปอยู่ใกล้ชายแดนในการโจมตีได้เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีรายงานการขึ้นบินของตู 95 นะครับและก็ตู 160 รวมถึงมิก 31 ในการโจมตียูเครนเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ไม่แน่นะครับเพราะปกติแล้วสุดสัปดาห์ทุกสุดสัปดาห์นี่แหละครับช่วงวันใดวันหนึ่งของศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละครับรัสเซียจะต้องมีการโจมตีครั้งใหญ่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู 95 ตู 160 ทุกครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับด้วยปริมาณการโจมตีด้วยโดรนการโจมตีขนาดใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยแหละครับมันทะลุ 400 ลำทุกครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะการใช้โดรนซาเอ็ดรัสเซียใช้โจมตีทุกวันโดรนซาเอ็ดรุ่นใหม่ๆนี่แหละครับมันก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นมีการติดกล้องอินฟราเรดนะครับมีการติดเครื่องยนต์เจ็ตมันทำให้ความสามารถหรือว่าพิษสงของมันนี่แหละครับมันมีความรุนแรงอานุภาพมากขึ้นและโดรนต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันกำลังอาจจะมาโผล่ที่ไทยเราก็เป็นไปได้ท่านผู้ฟังครับผู้เชี่ยวชาญเตือนไทยระวังโดรนติดอาวุธรัสเซียโดรนซาเอ็ด136นี่แหละครับอาจอยู่ในคลังแสงของลาวหรือว่ากัมพูชาหลังจากที่มอสโกตอนนี้เริ่มหวนคืนเริ่มซ้อมรบนะครับเริ่มหวนคืนกลับมาทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยเฉพาะการร่วมมือกับเวียงจันทร์นี่แหละครับในระหว่างความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานนั้นมันก็ยังระอุไม่เลิกท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเชิงยุทธศาสตร์ของโลกความขัดแย้งในภูมิภาคนี่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารนะครับจากสถาบันทิ้งแท้งของแคนาดานี่แหละครับ ได้ระบุนะครับว่ารัสเซียกลับเข้าสู่เอเชียตะวันตกเฉียงใต้อีกครั้งหนึ่งเริ่มซ้อมรบกับลาวที่มีพรมแดนติดกับไทยระหว่างการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานี่แหละครับมันก็ยังร้อนระอุอยู่โดยเชื่อว่านะครับการซ้อมรบระดับทวิภาคีระหว่างลาวรัสเซียนี่แหละครับชี้ไปว่าโดรน FPV หลายมอเตอร์นี่แหละครับแบบติดอาวุธของรัสเซียอาจจะเข้ามามีบทบาทนะครับในความมั่นคงในภูมิภาคแถบนี้ที่กำลังเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชากองทัพลาวรัสเซียเริ่มต้นซ้อมรบระหว่างวันที่15กันยายนถึง25 ถึง25 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่ามกลางความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นขึ้นระหว่างเวียงจันทร์และรัสเซียมีรายงานนะครับว่ามอสโกต้องการทหารลาวไปช่วยรบในยูเครนและก็มีรายงานนะครับว่าลาวจะจัดส่งทหารเก็บกู้ระเบิดเนี่ยแหละครับไปช่วย ยูเครนไปช่วยรัสเซียนะครับในการทำสงครามกับยูเครนรวมถึงมีรายงานนะครับว่าลาวนั้นอาจจะมาเปิดโรงเรียนสอนระดับชั้นประถมศึกษาเป็นภาษารัสเซียทั้งหมดนั่นก็คือความร่วมมือของลาวรัสเซียขณะเดียวกันความขัดแย้งไทยกับกัมพูชาและกัมพูชากับจีนนี่แหละครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจีนอาจจะไม่สนับสนุนอาวุธให้กับกัมพูชาเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่ากัมพูชานี่แหละครับอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับทางฝั่งรัสเซียนั่นหมายความว่าโอกาสที่โดรนซาเอ็ดมันจะมาป้วนเปี้ยนอยู่ในกัมพูชาและนำมาใช้งานในสมรภูมิสงครามรบไทยกัมพูชามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ท่านผู้ฟังครับด้วยความสัมพันธ์กัมพูชากับจีนถ้าเผื่อมันไม่ราบรื่นนี่แหละครับด้วยสาเหตุการและหลักประกันทางความมั่นคงที่แน่นอนนี่แหละครับมันอาจทำให้ทั้งกัมพูชาและลาวหันไปหาผู้เล่นอื่นทางด้านความมั่นคงเป็นต้นเช่นรัสเซียนี่แหละครับที่ถือว่าเป็นชาติยักษ์ใหญ่ทางการทหารการส่งออกอาวุธของโลกถือว่าเป็นคู่ปรับของอเมริกาและก็จีนในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศอาจก้าวเข้ามาเป็นผู้ขายอาวุธล้ำสมัยเป็นต้นว่าระบบป้องกันภัยอากาศนะครับพิสัยไกล S-400 นี่แหละครับเครื่องยิงจรวดมิสไซล์อิสคันเดอร์เนี่ยครับรวมถึงโดรนซาเอ็ด136ซึ่งใช้งานในสมรภูมิยูเครนและดูเหมือนว่าสมรภูมิสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับมันเป็นสถานที่บ่มเพาะความชำนาญและเทคโนโลยีของโดรนต่างๆซึ่งทั้งยูเครนและรัสเซียกำลังจะใช้โอกาสนี้นี่แหละครับโอกาสที่โดรนมีการใช้งานในสนามรบจริงนี่แหละครับนำมาเป็นธุรกิจนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ทางทหารและก็อาจจะค้าขายเป็นยุทธปัจจัยต่อไปซึ่งรัสเซียนี่แหละครับอาจจะขายโดรนซาเอ็ดให้ทั้งลาวและกัมพูชา ท่านผู้ฟังครับมีรายงานนะครับว่ามอสโกเริ่มที่จะเปิดข้อเสนอที่เย้ายวนใจให้ทั้งกัมพูชาและลาวในราคาที่ต่ำมากเป็นต้นว่าโดรนแบบ FPV ทางทหารนี่แหละครับแบบหลายมอเตอร์ที่ใช้ในสงครามยูเครนนี่แหละครับโดยมอสโกนี่แหละครับอาจจะขายให้แก่ทั้งกัมพูชาและลาวสำหรับโดรน FPV หลายใบพัดนี่แหละครับแบบติดอาวุธนั้นราวๆประมาณ 10,000 ตัวที่มันจะมาพร้อมกับอะไหล่ชิ้นส่วนและการฝึกสอนโดยรัสเซียซึ่งอาจจะมีโดรนซาเอ็ดพ่วงมาด้วยท่านผู้ฟังครับ โดยราคาของโดรน FPV แบบหลายมอเตอร์นี่แหละครับมันราคาอาจจะอยู่ที่10 ดอลลาร์ถึง15 ดอลลาร์ต่อลำแต่ถ้าเป็นโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับราคามันอาจจะแพงมากขึ้นแต่โอกาสมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของการค้าขายนะครับเทคโนโลยีอาวุธที่รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าก็ต้องการเงินทุนนี่แหละครับไปใช้ในการทำสงครามเพราะว่าถ้าเผื่อมีคนซื้อนะครับความร่วมมือถ้ามันเกิดขึ้นนี่แหละครับทั้งลาวและกัมพูชาอาจจะมีโดรนซาเอ็ดรวมถึงโดรน FPV นี่แหละครับเข้ามาประจำการหลายหมื่นลำก็เป็นไปได้ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารประจำสถาบัน think tank แห่งแคนาดาเนี่ยครับแสดงความเห็นนะครับว่ามอสโกน่าจะใช้โอกาสนี้เนี่ยนะครับในการขายโดรนทางทหารของตัวเองเป็นเครื่องมือนำเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์กับทั้งลาวและกัมพูชาโดยใช้ซึ่งโดยกว้างๆก็เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งประเทศทั้งลาวและกัมพูชาเนี่ยครับอาจกลายเป็นชาติแรกๆที่เป็นลูกค้าโดรนติดอาวุธของรัสเซียก็เป็นไปได้ท่านผู้ฟังครับทั้งนี้ในช่วงต้นของความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา เมื่อ2 เดือนก่อนนี่แหละครับสื่อไทยเคยรายงานนะครับว่าพบว่ามีคลิปสื่อสารเป็นภาษารัสเซียนี่แหละครับและเกิดข่าวสื่อสารไปทั่วนะครับว่าทหารเขมรนี่แหละครับจ้างทหารรัสเซียมาช่วยบังคับโดรนรบไทยแต่ในเวลาต่อมาก็มีรายงานนะครับว่าเป็นชาวรัสเซียนี่แหละครับไปวางระบบสื่อสารในลาว นั่นหมายความว่าโอกาสที่โดรนซาเอ็ดติดอาวุธนี่แหละครับรวมถึงโดรน FPV เหล่านี้ของรัสเซียอาจจะมาโผล่ที่กัมพูชานี่แหละครับมันก็มีความเป็นไปได้และถ้าการปะทะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชารอบ2ถ้าเผื่อมันจะกำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโดรนซาเอ็ดของ รัสเซียนี่แหละครับซึ่งมาโผล่ที่กัมพูชาโจมตีมายังฝั่งไทยมันก็เป็นไปได้อาจจะไม่มากเหมือน 400-500 ลำเหมือนการโจมตีที่ยูเครนเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ถ้าเผื่อมันมีสัก100 ลำนี่แหละครับติดอาวุธโจมตีเข้ามาฝั่งไทยดูเหมือนว่าไทยนี่แหละครับมันก็อาจจะรับไม่ไหวเพราะถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นจริงนี่แหละครับไทยเราอาจจะต้องได้รับผลกระทบอย่างมากเพราะว่าสถานการณ์ที่โดรนเทคโนโลยีโดรนของทางฝั่งรัสเซียถ้าเผื่อมาใช้งานที่กัมพูชานี่แหละครับไทยเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการใช้งานโดรนประสบการณ์การใช้งานของทหารไทยในสนามรบจริงนั้นอาจจะไม่เท่าทหารรัสเซียที่กรำศึกมานานกว่า3 ปีเพราะฉะนั้นไทยตอนนี้ดูเหมือนถ้าเผื่อมีเกิดขึ้นจริงนั้นไทยเราอาจจะรับมือไม่ไหว
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ